สวัสดีครับอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดครับวันนี้พาทุกคนนะครับกลับมาดูเห็ดฟางกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้เราอยู่กับวัสดุเพาะที่เป็นทลายปาล์มนะครับ โรงนี้เป็นโรงเรือนที่เราทำการตัดใยไปแล้วเป็นระยะเวลา 4 วันนะใช้ปาล์มค่อนข้างหนาและหัวใหญ่เป็นปาล์มใหม่ทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็เริ่มมีการติดเม็ดมาแล้วนะหลังจากตัดใยไป ก็ นี่คือเม็ดเห็ดที่กำลังทยอยติดเม็ดมานะครับแต่เนื่องด้วยความหนาของทลายปาล์มนะก็ ทำให้ใช้ระยะเวลา 4 วันครับ อันนี้เข้าวันที่ 4 แล้วที่เม็ดเห็ดกำลังติดมาก็ถือว่าใช้ได้ครับถึงใส่หนานะครับก็อย่าลืมว่า ตรงกลางต้องมีช่องอย่างนี้ไว้ด้วยเพื่อให้เขาระบายอากาศ <coughs> สังเกตนะครับในช่วงไหนที่แบบทลายปาล์มเขามีความห่างหรือบางนะ ดอกเห็ดเขาจะชอบติดเม็ด ดอกเห็ดเขาจะชอบติดเม็ดนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ก็เริ่มมีอาการที่อยากจะติดดอก นะเริ่มติดดอกเยอะนะครับ นี่คือดอกเห็ดที่ กำลังทยอยมานะครับ ซึ่งการเตรียมทลายปาล์มของเราก็เตรียมไม่ยากนะครับ เตรียมไม่ยากเพราะว่า เราไม่ได้ใช้บ่อในการหมักแต่ว่า เราใช้วิธีการหมักแห้งเดี๋ยวพาออกไปดูกองหมักข้างนอกอีกทีนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวพาชมเห็ด ภายในโรงเรือนก่อนหลังจากตัดใยไป4วันนะครับ โรงนี้ก็โรงขนาด 5x9 เมตรนะครับ มาดูในส่วนของชั้นล่างสุดนะครับชั้นล่างสุดเนี่ยอุณหภูมิจะไม่ร้อนเท่าชั้นกลางกับชั้นบนเห็ดก็จะ ติดเม็ดออกมาไวกว่าเพื่อนแล้วก็ดูแล้วเยอะกว่าเพื่อนนะครับเส้นใยที่หลังตัดใยไปนะครับก็ จะเดินเบาๆแบบนี้นะเดี๋ยวเห็ดเขาจะค่อยติดเม็ดมาเอง ถ้า สภาพแวดล้อมได้สภาพแวดล้อมดีนะครับหรือว่าอาจจะร้อนร้อนมากก็ตามนะครับเห็ดที่เพาะด้วยทลายปาล์มส่วนมากจะออกมา ปลายช่อของปาล์มนะครับซึ่งยื่นออกมาขอบแปลงขอบแผงอย่างนี้นะครับเขาจะได้อุณหภูมิที่ไวกว่า ปาล์มที่อยู่ตรงกลางนะครับก็จะ เห็นเม็ดเห็ดได้ไวกว่านะครับตรงนี้ก็ ค่อนข้าง ใช้ได้นะครับเป็นวันแรกที่เห็ดเริ่มติดเม็ด ชั้นบนก็จะ ยังไม่เห็นเม็ดเห็ดสักเท่าไหร่นะครับจะยังไม่มีอาการติดดอกสักเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องปกตินะก็ รอเขาสักหน่อยนะครับอุณหภูมิสภาพแวดล้อมได้ที่เดี๋ยวเขาจะตามมาเองนะ ระวังอย่างเดียวก็คือ อย่าให้ทลายปาล์มแห้งนะครับให้ทลายปาล์มมีความหมาดความชื้นอยู่ตลอดนะครับ ถ้าทลายปาล์มเริ่มแห้งมากนะหรือมีความแห้งให้สเปรย์น้ำไปบนแผงได้เลยไม่ต้องกลัวเห็ดยุบนะครับมันจะไม่เหมือนกับการทำด้วยเปลือกมันที่ต้อง ห้ามรดน้ำนะครับถ้าเกิดกรณีที่เปลือกมันแห้งแล้วมีเห็ดติดเม็ด เท่า เขาเรียกว่าเป็นไรเห็ดก็คือ เม็ดเล็กๆนะครับ นั่นแหละตรงนั้นจะไม่สามารถลดได้แต่สำหรับทลายปาล์มสามารถลดน้ำได้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะ อันนี้ด้านบนก็ ส่ออาการว่าอยากจะติดเม็ดบ้างแล้วแหละนะครับอยากจะติดเม็ดบ้างแล้วแต่ก็ กำลังอาศัยช่วงเวลาอยู่นะครับสังเกตจากอะไรนะครับสังเกตจากความพร้อมของเส้นใยนะครับสังเกตจาก ความมีอาการของเกิดตุ่มเล็กๆขึ้นมานะครับหรือว่า มีความ เขาเรียกว่าอะไรมันอธิบายเป็นคำพูดค่อนข้างยากนะครับพอเราดูเนี่ย เราทำไปนานๆเราดูเราจะรู้ว่าอาการอยากจะติดดอกเนี่ยมันจะมีความชื้นที่พอเหมาะเส้นใยจะไม่เดินขึ้นมานะอีก นะครับแล้วก็ อีกประมาณ1วันนะ จะเริ่มติดดอกขึ้นมา โซนนู้นจะติดดอกไวกว่าเพราะว่ามันจะอยู่กับอากาศเย็นและมีสภาวะแวดล้อมที่ดีกว่านะครับตรงไหนที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกว่าเขาจะติดเม็ดก่อนโดยส่วนมากจะติดหัวกับท้ายก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้โซนประตูแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าประตูลมแรงนะ โซนนี้ก็อาจจะแห้งแล้วก็ยังไม่ติดเม็ดหรืออาจต้องการความชื้นมากกว่าโซนอื่นที่อยู่ตรงกลางนะก็ต้องดูสภาพแวดล้อมไปก่อนอ่ะทีนี้พอดูฝั่งนี้นะครับ หัวยังไม่ค่อยติดเม็ดเท่าไหร่แต่พอมาดูฝั่งนี้ครับ ทลายปาล์มตรงนี้ ความชื้นก็คือข้างในปาล์มกำลังดีแต่ปลายปาล์มแห้งนิดนึงนะครับแต่ก็ เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ประตูนะอยู่ใกล้ประตูอากาศตรงนี้แต่พอมาดูด้านล่างครับสภาพแวดล้อม มีความเหมาะสม นะหัวแรกเลยนะครับ ก็เริ่มติดเม็ดมาก่อนนะ หัวไหนมีความพร้อมก็จะติดเม็ดมาก่อนโซนกลางก็จะเริ่ม มีลายดอกเห็ดขึ้นเล็กๆนะครับอาจจะสังเกตยากนิดนึงในกล้องนะครับเนี่ยก็จะเริ่มติดดอกซึ่งนะครับพรุ่งนี้เช้ามันจะชัดเจนมากกว่านี้ค่อนข้างมากนะค่อนข้างมาก นะครับก็ ชั้นบนก็จะช้าหน่อยนะ เพราะว่ามันติดกับเพดานด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาส่องไปเรื่อยๆนะนี่ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับว่า มันมีความ ติดดอกมากน้อยสักเท่าไหร่ก็ มาชมไปพร้อมๆกันครับหลังจากติดไว้ หลังจากตัดใย4 วันนะเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วนะครับเริ่มเห็นดอกแล้วตรงปลายช่อปาล์มแบบนี้ความชื้นก็เนี่ยครับ จับออกมาก็จะมีความชื้นติดมือแบบเนี้ย หน่อยๆแบบนี้ครับนี่คือความชื้นที่เหมาะสมที่เขาจะติดดอกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ในโซนของข้างล่างนะครับ เดี๋ยวก็คงจะตามกันมาเพราะว่าตรงกลางเริ่มมีดอกเล็กๆขึ้นมาบ้างแล้ว พาเดินชมหน่อย นี่นะครับ เส้นใยสวยๆอยู่เลย แบบนี้เห็ดมาแน่นอน เห็ดมาแน่นอนนะครับ แต่ว่า ต้องอาศัยเวลาหน่อย มันจะเกิดจุดเป็นหย่อมเป็นหย่อมก่อนนะ จุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างนะครับนี่ อันนี้โซนกลางโรงเรือนครับ ก็เริ่มเห็นมาบ้างแล้วเนี่ยครับ เริ่มเห็นเม็ดเห็ดบ้างแล้ว บางทีมันก็ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ในช่อปาล์ม ก็อาจจะยัง ไม่มากไม่มายแต่ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้ในโรงเรือนคือกลิ่นของเห็ด กลิ่นของเชื้อเห็ดฟาง หอมตลบอบอวนนะครับ นั่นหมายความว่า เขาพร้อมที่จะเกิดดอก สภาพแวดล้อมได้ทุกอย่างลงตัว รอแค่เวลาที่จะ จับเม็ดจับดอกขึ้นมานะครับ อากาศในนี้ก็ ค่อนข้างโอเคสบายสบายนะครับ แต่ว่า มีความร้อนชื้นตามสภาวะแวดล้อมที่เขาต้องการนะ ฝั่งนี้ยังไม่มีนะครับ ฝั่งท้ายตรงนี้ยังไม่มี ก็ สลับกันนะ ซ้ายกับขวา อยู่กับการใส่ทลายปาล์มด้วย ถ้าหนาหน่อย ถ้าในฤดูร้อนนะครับ มันก็จะจับเม็ดช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าอาหารเขาดีนะครับ มาดู อุณหภูมิในชั้นเพาะว่าเท่าไหร่ วันนี้ก็ยัง ค่อนข้างสูงอยู่นะ ก็อยู่ที่ประมาณ 36 องศานะครับ 36 องศาเนาะ เห็นหรือเปล่าทุกคน นี่นะครับ 36 องศาครับ อยู่ที่ 36 องศานะ นี่ก็ เป็นหนึ่งโรงนะครับ หลังจากตัดใยไป 4 วันที่เห็ดเริ่มติดดอก นะ ให้มาเห็นให้ ได้ชมกันบ้างนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงครับ ในช่วงที่เห็ดเริ่มออกค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกทีนึง นะครับ ถ้า มีโอกาสได้เข้ามาชมถ้างานไม่ยุ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาออกไปชม กองทลายปาล์มด้านนอกนะครับ จักตันเนี่ยพ่อ
8 ตันเอาไปปล่อย เราแล้ว ประมาณสักตัน ปล่อยแล้วสองเล่าอะครับ
อันนี้ได้จักเล่าเนี่ยครับ
ว่าใจว่า เล่าก็ขวดทั้งแรก
เล่ากว่า
เล่าก็ขวดคือปสอง
กำลังขึ้นลาขาว เดี๋ยวก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวพามาชมในโซนของเตานึ่งเตาอบนะครับ เตาอบก็จะใช้เป็น แบบเตาลูกทุ่งนะครับ เตาลูกทุ่งแบบง่ายๆเลย ก็จะเป็นขาเหล็กแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นถัง200 ลิตร 3 ใบ ใช้อบลง 5x9 ได้ ท่อก็จะเป็น แบบนี้นะครับ สายยางเติมน้ำด้านล่างนะครับ แล้วก็ท่อไอน้ำออกด้านบน ไปรวมสายยางเข้าจุดเดียวนะครับ รวมเข้าจุดเดียวแล้วออกไปสายยาง1เส้นนะครับ เข้าไปที่โรงเรือน ในการนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ทางฟาร์มใช้มานานแล้วก็เป็นเตาไส้แบบฟืนนะครับ นี่ตัวนี้ก็ ถึกและทนใช้มานานซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ จนขาขาดไปแล้วเนี่ยนะเอาหิน เทินไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเตาที่ใช้ไส้นะครับ ไส้เหล็กในการต้มน้ำ ตอนนั้นก็จะเป็นเตาฟืนนะครับ ก็ต้องใช้2ตัวครับเวลาขึ้น มันจะได้ทันการนะตรงนี้ก็จะเป็น หัวปาล์มนะครับ ที่เราทำการหมักและคุมไว้ ตรงนั้นเป็นปาล์มเก่าที่จะใช้นำมาทำเป็นเชื้อเพลิงในการสุมเตานะครับ ก็จะประมาณนี้นะในฟาร์ม ที่เราทำอยู่นะครับจำนวน30กว่าโรงเรือน <laughs> นะ30 กว่าเล้านะ ก็จะยาวไปนู่นนะครับ ยาวไปนู่นเลย ตรงหน้าเล้าหน้าฟาร์มนะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นผ้าสีฟ้านะ ก็การเย็บการอะไรก็จะเป็นการใช้จักรอุตสาหกรรม หรือ จักรเย็บกระสอบนั่นแหละ วิ่งเย็บเอาเลยครับ ก็ขึ้นแล้วก็เย็บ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 เลยง่ายดีนะครับ ไม่ต้องใช้กาว นะ แบบนี้ครับ จากเย็บกระสอบเย็บ ผ้ายางผ้าใบไปเลยนะ อันนี้ก็เปลี่ยนจากผ้ายางสีฟ้าเป็น เปลี่ยนจากผ้า UV นะครับ เป็นผ้าสีฟ้า ตัวนี้ก็คุมโรงเรือนไปแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียด น้องแมว ข้างในก็ ถ้าเดินเข้ามาในสภาวะแบบนี้มันก็เย็นสบายนะครับ แต่ว่า เมื่อไหร่ที่มีการปิดอากาศหรือนำทลายปาล์มหรือเปลือกมันเข้ามา มันก็จะทำให้สภาวะแวดล้อมมันอบอ้าวขึ้น ซึ่งเป็นสภาวะที่เห็ดฟางชอบเกิดนะครับ ในโรงเรือนเราก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นผ้าใบแบบเคลือบหนึ่งด้านนะครับลง5 คูณ 9 เมตร ตรงนี้ก็ มีอยู่2เล้านะ มีอยู่2โรงเรือน ในส่วนของโรงที่เก็บเห็ดไปแล้วนะครับก็จะมีโรงนี้นะ แล้วก็โรงนี้ครับแต่ว่าขออนุญาตไม่เข้าไปเพราะว่าร้อนมาก ในช่วงนี้นะครับก็จะพา ที่พามาชมวันนี้ก็จะมีโรงที่ตัดใยไปได้4 วันนะครับ ในส่วนของ โรงเนี้ยถ่ายไม่ทันเมื่อเช้าเร่งเก็บเห็ดส่งตลาดนะครับก็เก็บไปได้เกือบ200 โลแล้วนะครับ สำหรับโรงที่2ของเรานะ ก็เข้าไปดูเมื่อกี้ก็ เห็ดมันปะปลายแล้วมันเป็นเห็ดท้ายๆแล้วครับก็ ถ่ายไปก็คงไม่สวยสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ พามาชมคร่าวๆครับเดี๋ยวสาระการ เรียนรู้ในการทำด้วยทลายปาล์มหรือเปลือกมันจะค่อยมานั่งอธิบายนะครับทำเป็นคลิปลงให้ฟังนะครับไม่ว่ากระบวนการหมักการเตรียมวัสดุการขึ้นอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันไป อีกทีนึงนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงพามาชมคร่าวๆประมาณนี้นะหลายคนก็สงสัยว่า ทาง ฟาร์มของเรานะครับใช้วัสดุอะไรเพาะนะครับ แล้วก็ดูแลยังไงวิธีการปฏิบัติแต่ละฤดูกาลทำยังไงแต่ละปีมันมีความแตกต่างมากสักเท่าไหร่ในการทำเห็ดยากขึ้นง่ายลง มากน้อยเพียงใดนะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังนะครับโซนนี้ก็จะฟาร์มเราก็จะอยู่ติดภูเขานะทลาย เนี่ยนะครับ ทลายปาล์มเปลือกมันนะครับใช้ทั้งสองประเภทเลย ตรงนั้นก็จะเป็นเขายายเที่ยงนะทุกคน ที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือเขายายเที่ยง อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ นะเดี๋ยว จะพาขึ้นไปเที่ยวด้านบน <laughs> นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปตรงนี้เสร็จเดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับ เผื่อมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะเดี๋ยวนำสาระทริคดีๆในการเพาะเห็ดฟางนะครับมาฝากทุกท่านนะครับไม่ว่าเห็ดฟางเห็ดก้อนทุกอย่างนะครับเดี๋ยวลงให้ชมทั้งหมดเลยเพราะว่าเราทำ ค่อนข้าง หลากหลายเห็ดนางรมเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดขอนนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนเขายายเที่ยงนะครับลำตะคอง ทุกคน สวยๆครับ ลงมาดู ทำไมเราชอบปั่นรถอย่างนี้ ลมมันแรงช่องลม อยู่คนละจุดครับ บรรยากาศตอนนี้อุณหภูมิเย็นดีครับ ตอนขณะนี้เวลา 14 นาฬิกา ของวันนะครับ 15 แล้วเหรอ บ่าย 3 โมงนะครับ 15 นาฬิกา ถนน M6 นะครับ แล้วรถจักรยานเราไม่มีเบรกด้วย คือเบรกไม่มีเลย <laughs> เราเบรกไม่ได้ ถนนข้างล่าง M6 นะครับ ประมาณนี้นะครับ